Mazda รุ่นนี้เตรียมสู่ขิตในไทยต้องลุ้น นานๆที Mazda จะมีข่าวยกเลิกการทำตลาดรถยนต์บางรุ่นในบางภูมิภาคกับเขาด้วย เพราะโดยปกตินั้น Mazda ไม่ค่อยประกาศยุติการผลิตและจำหน่ายรถบางรุ่น แต่ด้วยสภาวะของตลาดรถยนต์ที่เปลี่ยนไปมาก จึงทำให้ Mazda จำเป็นต้องปรับตัวอย่างหนัก และล่าสุด Mazda สหรัฐอเมริกา ประกาศยุติการผลิตรถยนต์ 2 รุ่นได้แก่ Mazda CX-3 SUV เล็ก และ Mazda 6 ซึ่งจะหยุดขายภายในรุ่นปี 2021 อย่างเป็นทางการแล้ว อ้อเจ้า CX-3 โฉมใหม่ อาจมีข่าวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทย รอฟังท้ายคลิปกันนะครับ Mazda สหรัฐอเมริกาออก Press Release ออกมาเลยว่า CX-3 และ 6 รถ D Segment นี้จะไม่มีรุ่นต่อไปแล้ว ก็คือรุ่นปี 2022 จะไม่มีแล้ว ขายรุ่นปีปัจจุบันให้จบแล้วจบกันเลยดีกว่า เนื่องจากผู้บริโภคมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่ Mazda ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือการพัฒนารถยนต์ที่มีความสวยงาม แต่ขับขี่สนุกสนานเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกวัย อย่างไรก็ตาม Mazda ไม่ได้ระบุว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่มาแทนที่ 2 คันนี้หรือไม่ ซึ่งคาดว่าคงจะเร็วไปที่จะกล่าวถึง สำหรับ Mazda 6 รุ่นปัจจุบันเป็นรถยนต์ระดับ D segment คู่แข่งโดยตรงคือ โตโยต้า Camry และ Honda Accord เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 ถือเป็นรถคันที่ 2 ที่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เป็น Kodo Design ต่อจาก CX-3 โดยในช่วงเปิดตัวนั้น ถือว่าเป็นที่ฮือฮาในตลาดเมืองไทยระดับหนึ่ง เพราะคนรุ่นใหม่เล่นอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นมองว่ามันสวยน่าใช้จังเลย แล้วโหวตอยากให้ Mazda Thailand เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายในไทยทีเถอะ Mazda 6 ก็จะมีการ Big Facelift ในอเมริกาในปี 2017 เปลี่ยนดีไซน์ภายนอก และลงทุนเปลี่ยนดีไซน์ภายใน ใหม่หมดจดราวกับเป็นรถ model change อย่างไรก็ตาม การปรับโฉมครั้งใหญ่ในปีนั้นก็ไม่ได้ช่วยทำให้ยอดขายกระเตื้องก้าวกระโดดเท่าไหร่นัก อันนี้ไม่ชัวร์ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันหนอ ถ้าหากนับวันเวลาแล้วก็ Mazda 6 รุ่นปัจจุบัน จะมีอายุตัวถังจะครบ 10 ปีแล้วนะครับ แต่ถือว่ายังสวยคลาสสิกได้อยู่ สำหรับความเป็นไปได้ของ Mazda 6 ก็คือ น่าจะเป็นการหยุดขายชั่วคราวเสียมากกว่า เพราะยอดขายในปี 2020 ในสหรัฐอเมริกาหล่นเหลือ 16,000 กว่าคันเท่านั้น แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ขายได้ 3-40,000 คันต่อปีนะครับ เพราะด้วยสภาวะโควิดของปีที่แล้ว และตลาด SUV ก็บูมสุดขีดด้วย แล้วน่าจะเปิดตัว All New Mazda 6 โฉมใหม่ ที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหลังใหม่ล่าสุด พร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบแถวเรียงใหม่ล่าสุดเช่นกัน ที่มาพร้อมท้าชนกับรถพรีเมียมซีดานฝั่งยุโรปโดยเฉพาะ คาดว่าตัวนี้น่าจะเปิดตัวในอเมริกาเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน ส่วน Mazda CX-3 SUV เล็กที่ต้องยกเลิกการขายในสหรัฐอเมริกาก็คือ ขนาดตัวถังมันเล็กเกินไปสำหรับตลาดที่นั่น และพอมี CX-30 คนอเมริกาก็ไม่ซื้อ CX-3 กันอีกต่อไป เพราะราคาจำหน่ายแทบไม่ต่างกันมาก แต่ขนาดตัวรถและคุณภาพมาตรฐานโดยรวมแตกต่างกันมากๆ จนคนไปซื้อ CX-30 น่าจะคุ้มค่ากว่าครับ แต่ถ้าให้พูดกันแทงใจดำก็คือ Mazda ลงทุนเปิดตัว CX-3 ครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาที่แรกของโลก แต่ยอดขายออกมาถือว่าแป้กมากๆ เพราะขายได้แค่ปีละ 16,000 กว่าคันเท่านั้น ถ้าเทียบกับขนาดของตลาดและกระแสของ SUV ที่มาแรงในอเมริกา สำหรับ Mazda CX-3 ในตลาดเมืองไทย ก็ยังคงจำหน่ายรุ่นปัจจุบันกันต่อไปสักระยะใหญ่ๆ จนกว่าจะขายไม่ได้แล้ว และได้ยินมาว่ามีแนวโน้มว่า All New Mazda CX-3 จะไม่มีการผลิตในไทยอีกต่อไป ด้วยเหตุผลคล้ายกับสหรัฐอเมริกาก็คือ คนไทยเลือกซื้อ CX-30 ไปเลยจะดีกว่า เพราะในเมื่อราคาจำหน่ายแทบไม่แตกต่างกัน คนส่วนใหญ่จึงเลือกซื้อ CX-30 ก็จะดีกว่ามาก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ All New CX-3 หรือในชื่อใหม่ CX-20 ไม่ได้ไปต่อในตลาดเมืองไทย สำหรับ Mazda CX-3 ตัวท็อปในไทย ปัจจุบันนั้นมีราคาจำหน่าย 959,000 บาท ถือว่ามีอุปกรณ์มาตรฐานที่อัดแน่นพอสมควร ถ้าหากไม่ได้แคร์เรื่องขนาดตัวถัง ก็จะให้อุปกรณ์มาดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 6 ใบ เซ็นเซอร์กะระยะ 8 ตำแหน่ง กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา หลังคาซันรูฟ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางการจราจร ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา ระบบเตือนจุดมุมอับสายตาขณะถอยหลัง ไฟหน้า LED เพื่อนๆคิดยังไงถ้า CX-3 ตัวต่อไปจะไม่ผลิตในไทยอีกต่อไปแล้วนะครับ คิดเห็นกันยังไง เม้นมา หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ